เนื่องจากปีนี้รัฐบาลประกาศให้เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังและเจ้าหนี้อีก 65 รายก็ได้ขานรับนโยบายมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ช่วยคนที่มีปัญหาในการชำระหนี้ โดยช่วงระยะแรกจะเป็นการแก้หนี้แบบออนไลน์ มีขั้นตอนวิธีการง่ายๆ ดังนี้ครับ อันดับแรกเข้าไปยื่นคำขอที่เว็บไซต์มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ www.bot.or.th/debtfair ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ พอยื่นคำขอเสร็จแล้ว ระหว่างนี้รอประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ส่งเรื่องให้กับเจ้าหน้าที่ และขั้นตอนสุดท้ายลูกหนี้ก็รอรับโทรศัพท์จากเจ้าหนี้ เพื่อเจรจาเงื่อนไขภายใน 14 วันครับ ลูกหนี้ที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วสามารถเข้าไปตรวจสอบติดตามสถานะได้ที่เว็บไซต์ มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ แต่ถ้าผ่านไป 18 วันแล้วยังไม่มีการติดต่อกลับมา ท่านสามารถไปติดตามได้กับเจ้าหน้าที่ที่ไปลงทะเบียนไว้ ซึ่งการลงทะเบียนแก้หนี้ตรงส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อไปได้ที่ฝ่ายคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน สายด่วน 1213 ในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ